โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จำลองเหตุการณ์
อ๋อนึกว่าโดนจริง
จำลองเหตุการณ์
หันมาตรงนี้นึกว่าพี่นึกว่าเป็นไรกับจะหยิบไม้หน้าสาม
คริส ร็อกโดนตบนะฮะคนส่วนมากก็จะพูดถึงแต่วิลสมิธเป็นหลักนะฮะคริส
อืมอืม
ร็อกนี่ก็เรียกว่า
แต่รู้ไหมเดี๋ยวพี่จะบอกให้เขาโดนตบแล้วเขาไปได้ดีนะ
ฮะ
ถ้าพี่ไปเจอเขาแหละพี่จะถ่ายได้ที่พี่แอบมองพี่รู้แล้ว
เออ เฮ้ย พอพูดอย่างนี้นะฮะ
อืม
ไอไอเราก็ดูมือมือของวิลสมิธใช่ไหม
อืม
ดูของมือสมิธพี่นี่ก็เคยทายแล้วคนนี้เขาแบบว่าเป็นคนที่วางแผนอะไรนี้นะฮะวางแผนได้ดีนะฮะ
ลูกศิษย์เตรียมตัวเลยคุณก็ดูกันได้พวกคนที่เรียนไปเนี่ยง่ายๆอีกแล้ว
แล้วพอมาดูมือคริส ร็อก
อืม
ก็เป็นมือแบบลักษณะของการวางแผนได้ดีแล้วปุ๊บเผลอนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดกันหรือเปล่าสองคนเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าคบคิดกันนี่ฮากันเต็มเลยนะ
คงไม่ถึงขนาดนั้น
ผมว่าผมว่าผมไม่คบคิดนะฮะ
ไม่ใช่คงไม่ใช่
มันบังเอิญนะฮะเรียกว่ามันบังเอิญแต่ถ้าคบคิดกันนี่โหวางแผนกันได้แบบว่าสุดยอดสุดยอดเลยนะแต่ผมว่าแม่หรอก
อืมอืม คนนี้วางแผนแต่คนนี้วางมากกว่าคนนั้นอีก
คริส ร็อกเนี่ยนะ
ใช่
มากกว่าวิลสมิธอีกนะ
ใช่
ไอ้ยาคริสล็อกนี่ก็
เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง
อายุห้าสิบเจ็ดนะมากกว่าวิลสมิธ
อ่าเดี๋ยวพี่จะกะจุดอายุให้ดู
ครับ
แล้วพอพี่เนี่ยพี่แอบมองพี่เห็นแล้วคนคนนี้โดนตบได้นะดีแล้วตบแล้วจะดัง
อ๋อ โอ้โหคริส ร็อกบอกไอ้ยาไอ้ยา
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟังไว้นะฟังไว้นะเขาอยู่ประเทศอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูมือคริสร็อก ก็อเมริกานี่ฮะเป็น
อ่าเนี่ยอยู่ที่อเมริกา
เป็น
ดูข้ามทวีปไปเลยดู
เขาเป็นศิลปินคล้ายๆโน้ตอุดมแต้คือเป็นเดี่ยวไมโครโฟน
อืม อืม เอาน่ะโดนตบแล้วจะรวย
นะฮะ อ่าอ่าไหนขอขอดูมือหน่อยฮะ
อ้าวหงายมา
อ้าวมานี่นะฮะท่านี้นะ
อ่าโอเคนะฮะอ่าโอเคขยายขึ้นอีกนิดหนึ่งยกขึ้นอีกนิดหนึ่ง
นี่นะคริส ร็อกตาหวานฉ่ำมาเลย
อ่า เอ่อเอาภาพขึ้นสูงอีกนิดหนึ่ง
ครับตบบรรลือโลก
อ่านะคะ
อ่า
เราไปดูเรื่องงานของเขา
ครับ
นะคะ ดูจุดนี้ขยายเลยแมว
ครับ อืม
อายุห้าสิบเจ็ด
ครับ
นะคะห้าสิบเจ็ดเนี่ยตอนห้าสิบเจ็ดเนี่ยน่าจะอยู่บริเวณแถวส้นเส้นสมอง
อืม
เข้าใจไหมฮะ
ย้อนมาตรงนี้ใช่ไหม
อ่าย้อนแต่นี่พี่ไม่เคยรู้จักเขา
ครับ
ถ้าอยู่แถวนี้ก็อ่านว่าช่วงเนี้ยเขาดังไหมหรืองานเขาจะซบเซาไปป่ะช่วงนี้
ครับ อืม
ช้าไปนิดนึงไหม
ก็อาจจะมีช่วงโควิดเพราะถ้าเป็น
อ่าโอเค
เป็นช่วงนี้ช่วงโควิดนี่พวกที่โชว์แบบพวกนี้นะฮะ
อืม
ไอ โชว์เดียวโชว์เดี่ยวนี่ฮะมันก็
ขยายนิดได้ไหม
ก็คงงานหดอยู่ช่วงนี้
ห้าสิบเจ็ดนะคะลูกศิษย์ดูไว้นะคนเดี๋ยวท่านที่ผู้ชมทางบ้านดู
ครับ
มันจะอยู่ในช่วงเนี้ย
อืม
นะอยู่ในช่วงเนี้ย แล้วช่วงเนี้ยถ้าเป็นบังเอิญจุดอายุเขาอยู่ตรงนี้
ครับ
นะมันอยู่ในลักษณะวีคว่ำกับเส้นตัด
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าเขาคิดหนักอะไรเนี่ยไม่ต้องคิดมาก
ครับ
หมายถึงว่าถ้าจุดอายุเขาอยู่บริเวณนี้
ครับ
ตอนนี้เขากำลังจะมีเรื่องเครียดและตกจากที่สูงลงอยู่บริเวณก้นเหวแล้ว
อ๋อ
เขากำลังจะสปริงตัวขึ้นเร็วๆนี้
กำลังทะยานแล้วนั่นน่ะ
ฉะนั้นเราก็ต้องถามเขาว่า
เออ
ถ้าพี่เจอตัวพี่จะถามว่าคุณกำลังคิดจะปรับระบบงานอะไรหรือเปล่า
อืม
งานที่คุณจะปรับระบบนี้ ถ้าเผื่อคุณไม่ดีขึ้น
ครับ
ฉันยอมให้ด่าทั่วโลกแต่ต้องวัดมือนะ
อืม อืม
นะคะ ซึ่งเขาเคยเจอมาแล้วตอนนั้นอายุเขาประมาณ สามสี่ สามห้า มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
นะคะแล้วเขาจะเปรี้ยงเลย
อ๋อน่าจะไปคุยประวัติอายุประมาณสามสิบห้าเลย
อ่ะไม่ต้องถ้าเจอตัวเขา
อ่า
นะคะ เอามาดูมือซ้าย
อ่า
นะคะ อันนี้ดูข้ามประเทศ
อ่า
อ่าโอเค ขยายตัวนี้ได้ไหม
ไม่ได้แม่บอกไม่ได้
นะคะถ้าจุดอายุตรงนี้ เอ่อบ้านเนี่ยพี่จะถามไว้ถ้าเจอตัวเขาพี่จะถามว่าเอ้ยอยู่ เส้นเสาจุดตรงนี้แหละ
ครับ
ถ้า อยู่ได้เงินหรือการเงินดีขึ้นอยู่คิดจะทำอะไรกับบ้าน
อืม
เพราะเสาย้ายจะปรับปรุงบ้านหรือซื้อบ้านอีกหลังหนึ่ง
ดีขึ้นใช่ไหมหมายถึงว่า
อ่าดีขึ้นถ้าพี่ได้วัดมือแต่พี่กะด้วย
อืม
สายตา นะมีโอกาสผิดพลาดได้ปีสองปี
อืม มีมีโอกาสที่ว่าตบแล้วดีขึ้นว่างั้นเถอะ
เอาว่าดีขึ้น
ก็มีสิทธิ์นะพี่พัชนีนะเพราะตามแนวโน้มเนี่ยพอหลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านไปได้ประมาณสักเอ่ออาทิตย์หนึ่งนะฮะผ่านไปได้สักอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ยังไม่ถึงอาทิตย์ดีเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวงานเขาจะพลิกฝ่ามือ
อืม
แล้วบ้านก็มีโอกาสปรับปรุงหรือย้ายหรือซื้อบ้านใหม่
อืมเพราะวันที่เราอัดนี่คือวันที่หนึ่งเมษายนนะฮะ
อืมอืม
นะฮะวันที่หนึ่งเมษายนแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดนี่ก็คือเกิดวันจันทร์
คนนี้ก็ชื่ออะไรนะ
ที่ทำไม คริสล็อก
ถ้าอยู่ไม่มั่นใจอยู่ย้อนอดีตมา
อ่า
บอกอาจารย์พัชนีย้อนอดีตไปสิสิบขวบฉันเกิดอะไรขึ้น
อ่า อ่า
จบ
นะครับ
พี่อยากไปฮอลลีวูดมากที่สุด
อ่า
อยากไปดูดารา
อืม อืม โอ้
แล้วพี่เคยดูต่างประเทศไม่เรื่องมาก
ครับ เออ
คำเดียวจบต่างชาติจะคำเดียวจบยิ่งนักธุรกิจนี่ง่ายมากเลย
อืม
ไม่เกินสิบนาที
อืม
เศรษฐีระดับต่างประเทศนะปุ๊บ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 
อืมเดี๋ยวผมต้องขนดาราให้พี่มาดูให้เยอะนะ
ดาราที่ไหนอะ
ดารา เอาเอาก็ไปแอบส่องนี่ไงแอบส่องมาก่อนเขาเรียกว่าวอร์มวอร์ม
ไม่เอาอะ ถ้าดาราที่มาถามเรื่องจะไปเลิกคนนี้ได้คนนี้ไม่ต้องเอามาเลยพี่รำคาญ
อ๋อ
นะคะพี่ชอบดูนักธุรกิจ
อืม อืม
ชอบดูเรื่องเงิน
ไอ้เพราะดาราฮอลลีวูดตอนนี้ช่วงนี้เอาอย่างนั้นพวกฮอลลีวูดใช่ไหม
อืมอ่า
เดี๋ยวเราไปส่องมือมาอย่างเช่นพวกบรูซวิลลิสนี่กำลังดังมากนี่เป็นโรคกำลังป่วยแล้วเออไปแล้วนะฮะก็น่าสงสารมากนะฮะ
อืม
ก็ก็เป็นข่าวแต่แต่เดี๋ยวเอาคนนี้ก่อน ไอ้คริสล็อกนี่นะฮะ คริส ร็อกนี่เขาเป็นเขาเรียกว่าเดี่ยวไมโครโฟน
เขาเป็นมือเนี้ยนะคะถ้าพี่เจอตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
คุณเก่งเห็นไหมเส้นสมองเขาตกเนินจันทร์มากเลยอ่ะ
โอ้
คนนี้เป็นนักแต่งเพลงหรือนักร้องหรืออะไรเขาเป็นพวกศิลปะ
มาถูกทางแล้วแหละเขา
อ่าเขาต้องไปแนวนี้ค่ะแนวคุณเก่งนั่นแหละ
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
นะฉะนั้นมนุษย์จะกินสองรอบอดีตเขาอดีตเขาน่าจะตอนนี้ไปตรงกับอายุประมาณสามห้า สามหกมันจะกินสองรอบ
ครับ ครับ
นะคนนี้ต้องมาในลักษณะของวิชาชีพ
อืม
นะคะอาดูมืออ่าเอกมือสิฮะมือขวา
ครับ คือมีแนวโน้มว่าถูกพี่พัชนีเพราะว่า เพราะว่าเห็นบอกว่าได้ข่าวว่านะฮะตั๋วเข้าชม เดี่ยวไมโครโฟน
อืม
รอบชุดใหม่ๆของเขาเนี่ยโหตั๋วจองตึมเลย
ต้องนั่นแหละ
ตึมเลยฮะ
ถ้าเติมเนี่ยแสดงว่าชีวิตก่อนที่เขาจะตบเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นชีวิตเขาเอื่อยอาย นะฮะเอื่อยอายช้า
อ่า เลยสิก็เจอโควิดอ่ะพวกโชว์เดี่ยวอย่างนี้มันไม่ได้ออกเวที
อ่า เอาเขากำลังจะพลิกฝ่ามือแล้วพี่ทายผ่านไปเลยถ้าจุดนี้ถูกต้องเขาจะต้องมีการปรับปรุงบ้านหรือซื้อบ้านใหม่
อ่า อืม ซื้อให้ใคร
ลองไปดู
ซื้อให้ใคร
ก็ไปรู้ละเรื่องของเขา นะถ้าคนนี้เป็นเด็กๆมาหาพี่
ครับ
คุณยูต้องไปในลักษณะความฝันไอเดียจินตนาการ
อ๋อนี่มันบ่งชี้เลยนะฮะเส้นสมองตรงนี้นะฮะชี้
ง่าย เส้นสมองตกเนินจันทร์
ตกเนินจันทร์นี่นะ
ค่ะ
เออ
นะคะ
แต่ที่พี่บอกว่าคนนี้เป็นลักษณะของการวางแผนดูยังไงฮะมีวางแผน
ก็นี่ไงเส้นสมองตกเนินจันทร์เหมือนกันเป็นการวางแผนเป็นฝันไอเดียเขาตกมากกว่าคนเมื่อกี้ที่ไปตบเขา
อ๋อ อ๋อนี่ไงที่
นะอันนั้นอันนั้นคนนี้เขาจะไปได้ลึกกว่านะคะฉะนั้นชีวิตคนนี้เนี่ย
อ๋อ
ถ้าไปทำธุรกิจเนี่ย เป็นโรงงานเนี่ยไม่ได้เพราะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
อืม
ฉะนั้นเวลาเขาได้เนี่ยนะคะอย่างเวลาเขาได้เงินเนี่ยเขาเป็นวิชาชีพเป็นนักแต่งเพลงเวลาเขาได้ปุ๊บเขาต้องเอาให้คุ้ม
อ่า อืม
และตรงนี้ถ้าจุดอายุเขาลงตรงนี้จริงเขาต้องโกยสองปีต้องโกยให้จังหนับเลยนะ
อืมอ๋อ
เพราะหลังจากนั้นแล้วมันจะตกอีกครั้ง
อ๋อจะมีมาอีกทาง
อ่ามันมีเป็นช่วงๆมันเป็นช่วงๆและหลินหุ้ย
อืม ซึ่งจำเป็นมากสำหรับการวางแผนนี่นะ
อ๋อแน่นอน
ถ้าได้วาง
อ่าฝนกำลังจะตกใหญ่ถ้าคุณไม่ลองไว้ประเดี๋ยวมันก็ไม่มีแล้ว
ช่วงเอ่อตอนคริส ร็อกครับคุณต้องดวงคุณนี่จริงมันเหมือนจะ
ใช่
การโดนตบนี่นะฮะทำให้คุณเป็นตำนาน
คุณน่าจะโดนตบพอดีแล้ว
ล่ำลือ ซึ่งเขาเรียกว่าสมควรเนี่ยสมควรสมควรแก่ปาก
ไม่ตบสะเดาะเคราะห์
เฮ้ยเออ
ตบแล้วสะเดาะเคราะห์ได้
เออถ้าถ้ามองในมุมนี้นะการตบนี่เหมือนกับ
อ่า นี่ไงนี่ไงถ้าจุดอายุเขาลงตรงนี้เขาจะต้องมีเรื่องเครียด
วิลสมิธช่วยมาตบสะเดาะเคราะห์
ถ้าเขาไม่โดนตบเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
ก็ ซึ่งก็ใครก็ไม่รู้แต่นี่พอโดนตบปุ๊บ นอกจากดังแล้วยังเป็นตำนานมันจะบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์โลก
ตบแล้วรวยคราวนี้ต้องต้องจ้างว่าตบแล้วรวย
ตบเลย เจ๋งมากพี่พัชนีอีกอันหนึ่งที่ผมสงสัย
พูดแล้วอยากโดนตบมาก
ไม่เอา ไม่เอา ผมสงสัยเนี่ยฮะ
<laughs> ว่า
ไออย่างเส้นใจนี่ที่พี่บอกว่าเขาเป็นวางแผนเก่งอะไรแต่ไม่เห็นเส้นใจเขาไม่เห็นเป็นแตกหางศรเลยนะฮะ มันเกี่ยวกันไหมฮะ
เออพี่ยังไม่ได้บอกว่าเขาวางแผนเขาไปในด้านความฝันไอเดียจินตนาการ
อ๋อ อ๋อ
วิชาชีพ
อ๋อ อ๋อ
คนนี้ต้องไปในแนววิชาชีพเพราะ
ครับ
victory ไม่ได้เกิดบ่อย
ครับครับ
เกิดครั้งหนึ่งแล้วก็จะช้าไปเรื่อยๆนะฮะจะช้าไปแล้วก็เกิดฟลุกเป็นช่วงๆ
เออ อ๋อ อ๋อ
หลังจากนั้นเขาก็ถ้าดวงมันช้าเขาเป็นวิชาชีพเขาก็ไม่เดือดร้อนเวลาดวงจังหวะดีก็โกยเข้า
อ๋อ เออ
เนี่ยสองปีเนี่ยถ้าโกยเป็นพันล้านได้ก็เลี้ยงตัวไปได้ทั้งชาติแล้ว
โอ้สบายแล้วนี่เขา
เนี่ยถ้าเป็นพี่นะดวงขนาดนี้นะพี่จะเอาไดโวดูดเลยน้ำในบ่อ
เออ เออ
เข้าใจใช่ไหม
ครับ
ให้ไอเป็นที่ปรึกษาให้อยู่ก็ได้นะ
อืม คริสคริสล็อก
ปีหนึ่งก็กี่พันเหรียญนี่นะ
เออโอ้ยคริสล็อก
อืม
ลูกศิษย์นะฮะที่จะมาเรียนกับพี่พัชนีเนี่ย
อ่า
ใครที่เก่งภาษานะฮะมาช่วยเอาความรู้ตรงนี้ที่พี่พัชนีพร้อมจะถ่ายทอดนี่นะฮะ
อืม
มาเรียนวันที่สามสิบนะฮะเริ่มเริ่มสามสิบนี่นะฮะเรียนแล้วก็ใครที่ยิ่งเก่งนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้มันจะเป็นช่วยที่จะทำให้วิชาความรู้ตรงนี้ได้กระจรกระจาย
อืมอืมอืม
นะฮะ และท่านใดที่อยากจะมาแบบว่าให้พี่พัชนีได้ฝึกสมอง เพิ่มขึ้นนะฮะ เพราะพี่จริงๆแล้วมีมีพลังสมองที่จะทำให้ท่านนะ หาเบาะแสแล้วก็ไปพบทางที่ดีนะฮะเพราะพี่จะมามองแผนที่ในชีวิตในมือของท่าน
แล้วอ่านให้คุณรู้ตัวล่วงหน้า
ถ้าท่านใดอยากจะมาแบบว่าช่วยพี่พัชนีรับสมอง
อืม อืม แต่ไม่ต้องมาให้รับเยอะแล้วกันนะ
<laughs> นะ
<laughs> เดี๋ยวมีดบิน
มีโจทย์ยากๆมีโจทย์ยาก
โจแล้วถ้าเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องอะไร ไม่
ๆสบายเลยใช่ไหมชอบชอบโจทย์พวกนี้
สบาย พี่ชอบเรื่องหาเงินทำมา
เรื่องเรื่องธุรกิจ
หนึ่งจะได้เลื่อนตำแหน่งงานเป็นยังไงอะไรเป็นอะไรไม่ใช่เลิกกับหนูเลิกกันในกอจะไปได้ในขอจะเจอในคอเออไปเอาที่อื่นเธอไม่ต้องมาแล้วรำคาญ
อ่า
เพราะอะไรเพราะเราจะไปพูดถึงบุคคลที่สามไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคะมันผิดกฎหมายแล้วเราอัดเทปด้วย
เออ
นะเราไม่ยุ่งกับคนอื่นนะคะบางทีแฟนเขาไม่ดีอย่างเงี้ยจะมาให้พี่พูดเนี่ยเนี่ยพี่ก็ไม่เอา
อืม เออ ก็คือจะไม่เน้นเรื่องพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่เน้นที่สุดที่พี่อยากจะทายมากที่สุดก็คือว่าสมมติว่าท่าน คิดละอยากจะทำไอ้นี่ คิดไปในใจเลยอันนี้ชอบมากโปรดปรานมาก
อืม
นะฮะแล้วมาถามพี่พัชนีเลย เฮ้ยทำไอ้นี่มัน work ไหมครับ
อืม
ต้องอาศัยอะไรที่จะเป็นตัวเสริมตัวช่วยหรือจังหวะเวลาไหนผมควรจะลุยดีผมควรจะชะลอดีนะผมควรจะไปพักผ่อนก่อนอะไรเงี้ยพี่พัชนีจะช่วยวางแผนให้ท่าน
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
นะอันนี้ชอบมากถ้ามาแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับก็เชิญกันมานะครับมาแล้วเอ่อต้องโทรมาก่อนใช่ไหมฮะเห็นบอก
อ๋อต้องนัดเวลาล่วงหน้าค่ะ
ครับ
นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้
ครับ ครับ
นะพี่จะอยู่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วนอกนั้นก็จะอยู่กับลูกๆนะคะแล้วก็เข้าไลน์
อืม นี่แหละฮะ
โอเคนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ